ไม่แต่ว่า
เก่งชอบกินไหม小笼包？
ครับ
<laughs> 喜欢吃。
ถ้าถ้าน้ำปิงเป็นเสี่ยวหลงเปาแล้วเก่งเป็นอะไร
那如果南平是小笼包，เก่ง是什么呢？อ๋อบอกว่าเก่งเป็นคนที่กิน小笼包ไง <laughs> 什么？什么？
คืออะไรอะครับ
Not bro.
肉。
Bro
I don't, I don't like name bro.
แล้วจริงๆน้ำปิงอยากตั้งชื่อเล่นอะไรคะ
อยากตั้งให้ว่า อยากชื่ออะไร อยากตั้งชื่อว่าเอ่อบ็อกแม็กโบร
ป๊อปแป๊กโบรป๊อปแป๊กก็คือแบบน่ารักน่ารัก
ใช่ป๊อปปี้หมาน้อย
อ๋อ 就是那种小狗。โอเคน่ารักนะคะ好下一个问题哈，我们知道น้ำปิงอยากตั้งชื่อเล่นให้คนเก่งยังไงคะ
อยากครับ อยาก
อ่าใช่คิดคิดชื่อใหม่ได้ไหมคะชื่อเล่นใหม่
เอ่ออยากให้ชื่อว่า
我们来嗯
อืมอยาก
他在想
อยากอยากชื่ออะไรหรือเปล่าครับเป็นพิเศษ
给我们给一个昵称啊，南平在想，
อยากตั้ง
你们想要什么？
อยากตั้งให้ว่า
什么？什么？
คืออะไรอะครับ
Not bro.
肉。
Bro
I don't, I don't like name bro.
แล้วจริงๆน้ำปิงอยากตั้งชื่อเล่นอะไรคะ
อยากตั้งให้ว่า อยากชื่ออะไร อยากตั้งชื่อว่าเอ่อบ็อกแม็กโบร
ป๊อปแป๊กโบรป๊อปแป๊กก็คือแบบน่ารักน่ารัก
ใช่ป๊อปปี้หมาน้อย
อ๋อ 就是那种小狗。โอเคน่ารักนะคะ好下一个问题ชอบไหมคะชื่อนี้喜欢吗
ชอบชอบครับชอบ
ต้องบอกว่า喜欢ภาษาจีนคือ喜欢
สี่วัน
喜欢
สี่วัน
喜欢大家喜欢宝宝
สี่วันเป่าเป่า
อ่าพูดต่อพี่พี่พูดอ่าพูดต่อคนเก่งได้ไหมคะ
สี่วันเป่าเป่า 喜欢宝宝
啊，比อ๋อแนะนำ小笼包ให้กิน เคยกินไหมคะ小笼包？
นี่ไงครับอยู่นี่ไงครับ
他的脸就是小笼包。เก่ง喜欢吃小笼包是吗？
ไม่แต่ว่า
เก่งชอบกินไหม小笼包？
ครับ
喜欢吃。
ไทำลายไปเลยไหนลองเติมเจ๋งให้ดูหน่อยสิปิง
เติมเจ๋งเหรอ
เออเติมเก่งทำยังไงอะเติมเก่ง
เร็วยังไงเออ
อุ้ยทำให้ดูไม่ได้อ่ะ
ปิง ปิง อย่าอีดออดปิง
ไม่หรอกให้ดูได้
เรา
ไม่ได้หรอ
ไหมล่ะ
อ่ะฮะ
แล้วคุณหูแดงทำไม
นิดนึง นิดนึงน่ะ
คุณหูแดงทำไม
คุณเล่นกับระบบนะอันเนี้ยคุณกำลังเล่นกับระบบนะ
ช่วงนี้คุณเติมปุ๋งหนักนะคะคุณ
เล่นปุ่งขอพี่นภัสสักท่าได้ไหม คนข้างๆจะห่วงไหม <laughs> อุ้ยโอ้ยอยากแข่งกันเอ้ย ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ bro มากครับ เขาแบบเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วคนเราดื้อไหม
ดื้อมาก
เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่
ตามที่คุณแม่เลี้ยงมาเลยครับ
เอารู้เหรอ
แล้วปกติเรียกน้ำปิงว่าอะไรครับ
ปุ๋ง
ปุ๋งเรียกน้องปุ๋งได้ไหม อยากโดนเรียกน้องอ่ะ
น้องปุ๋งได้
โอเค
เราเรียกว่าอะไรได้อีกน้องปิงก็ได้
น้องปิงก็ได้ เรียกเบฟก็ได้ <laughs> บอก
啊，帮我问一下，就是他们私底下活动之前都会牵手互相鼓励吗？
คือปกติในชีวิตประจำวันอ่ะทั้งคู่จับมือกันแล้วก็ให้กำลังใจด้วยกันไหมคะ
ครับ ครับ
啊，
เวลาเลิกงานเราจะแบบเราจะให้กำลังใจกันตลอด
下班的时候也会互相鼓励的。
哦，好。